เมื่อกี้พี่เจ้าของร้านเขาบอกว่ากินเยอะๆเลยไม่ต้องกลัวพี่เจ๊ง <laughs> ชอบประโยคนี้จัง
พี่เกดทำภูมิสวยไปเที่ยวหน่อยครับ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวไปไหม
ป่ะไปด้วยกัน
ไปกัน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เกดก็ยืนอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วค่ะ แต่คือต้องหันหน้าเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าไฟมันสว่างฝั่งนี้ <laughs> ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างหลังนี้ค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เกดจะมากินคือร้านนี้ค่ะ ชื่อร้านมุมเมืองค่ะ อยู่ที่บัวไลดวงจันทร์ซอย2ค่ะ เดอะมูนคาเฟ่เดินต๊อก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 มานี่ถึงร้านมุมเมืองอยู่ตรงนี้ค่ะ ร้านอาหารมุมเมืองมีอาหารเหนืออาหารอีสาน มีก๋วยเตี๋ยวค่ะ ที่สำคัญนะ มีเดลิเวอรี่ด้วยนะ เขากำลังยุ่งกันอยู่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรไว้ให้พี่กินบ้างแนะนำหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
มีอะไรบ้างอะ
นี่เป็นอาหารเหนือนะคะ ชื่อว่าลาบหมูขัว
คะ
ลาบหมูขัว
ลาบหมูคั่ว
อาหารเหนือค่ะ
ค่ะ
และอันนี้ก้อยเนื้อดิบอาหารอีสาน
ค่ะ ก้อยเนื้อดิบ
ค่ะนี่เป็นก้อยอาหารเหนือค่ะผักเหนือลาบดิบค่ะ
ลาบดิบ
นี่แล้วก็ ข้าวซอยไก่
ข้าวซอยไก่ค่ะ
ใช่ค่ะ นี่ก็ขนมจีนน้ำเงี้ยว
ขนมจีนน้ำเงี้ยว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
น้ำตกข้อหมูย่าง
น้ำตกคอหมูย่างน่ากินมากค่ะ
นี่เป็นปลาทับทิมน้ำจิ้มแจ่ว
ปลาทับทิมน้ำจิ้มแจ่วค่ะ
ก็ต้มจืดปลาหมึกยัดไส้
ต้มจืดปลาหมึก
ต้มยำทะเล
ต้มยำทะเล ยังไม่หมดค่ะมีโต๊ะโน้นด้วยใช่ไหม
นี่ค่ะ
อุ้ยเยอะมากเลยอ่ะ
นี่เป็นข้าวผัดรถไฟหมู
ข้าวผัดรถไฟ
นี่เป็น ปูมาผัดกุ้งกรี
ค่ะปูม้าผัดผงกะหรี่
ผัดไทยกุ้งค่ะ
ผัดไทยกุ้งอุ้ยน่ากินมากเลย
ค่ะกะเพราปลากระป๋อง
อันนี้พี่ชอบกินมากเลยอ่ะ
จ้าอร่อยนะคะ
ของทำไมรู้ว่าพี่ชอบกินอันนั้นน่ะ
ค่ะคะน้าหมูกรอบ
คะน้าหมูกรอบ
ใช่ค่ะพริกแกงหมู
ผัดพริกแกงหมู
ค่ะ
ค่ะ อันนี้พี่ก็ชอบกิน
ค่ะ
ขอบคุณนะ จัดแต่อาหารที่อร่อยอร่อยไว้ให้พี่อ่ะ
มีอีกค่ะมีอีก
มีอะไรอีกคะ ไปดูกัน อ๋อ อาหารยังออกไม่หมด
ค่ะ
อันนี้อะไรคะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเล
โอ้ชามใหญ่มากเลยค่ะ
ค่ะอาหารแนะนำอีกตัวค่ะ
โอ้คือแล้วพี่จะกินหมดยังไงคะเนี่ย
เยอะมาเลยค่ะ มีอะไรยังอยู่
อะไรบ้างคะ
ซุปเปอร์ตีนไก่ค่ะ
ฮะ
ซุปเปอร์ตีนไก่ จ้ะ แกงคังเล
คะ
แกงคังเล
แกงฮังเล
เป็นอาหารภาคเหนือ
จ้ะ
แล้วก็แกงอ่อมหมู
แกงอ่อมหมู
ใช่ค่ะเป็นอาหารภาคเหนือเหมือนกัน
ค่ะ
ก็ก๋วยเตี๋ยว ต้มยำน้ำใส ทะเล
ค่ะ
นี่ก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำตกทะเลเหมือนกันค่ะ ก็ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมู
เนี่ยตำไม่ทัน
มีส้มตำมาเพิ่มค่ะ ทุ่มครึ่งถึงตี 2เราจะกินหมดไหมคะเนี่ย อันนี้ไม่ได้ล้อเล่นนะคะ ถึงตี 2เราจะกินหมดไหมนี่ ดูทรงว่าจะงานหนักแล้วค่ะ หมายถึงน้ำหนักนะ อันนี้เป็นชุดแจ่วฮอนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ชุดนี้ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
399 บาทค่ะ
399 บาท
ค่ะ
มีเดลิเวอรี่ไหมคะ
อ๋อมีค่ะมีส่งค่ะ
มีส่งคือ
ส่งส่งฟรีค่ะ
ส่งฟรี
ใช่ค่ะ
โอ้โห กินได้ทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ย ของเยอะขนาดนี้จะกินยังไงหมดเนี่ย ปลาหมึกอ่ะ3ตัวเนี้ย3ตัวโลแน่นอนอ่ะ ใหญ่มาก อยากให้เห็นว่า ชามอ่ะ มันใหญ่เท่าตัวเกดเลยนะ ชามนี้คือน้ำตกต้มยำค่ะ โอ้โห น่ากินมาก
น้ำตกต้มยำทะเล
กุ้งตัวโตมากเลย อยากชิมมากเลย ขอคนใหม่นะ อุ้ยแซ่บมาก โอ้ยอร่อยอ่ะ ชอบอ่ะ ชอบมากเลยด้วย
กินยังไม่เสร็จนะแต่ผลไม้มัน กดดัน
เมื่อกี้พี่เจ้าของร้านเขาบอกว่ากินเยอะๆเลยไม่ต้องกลัวพี่เจ๊ง <laughs> ชอบประโยคนี้จัง อนุญาตให้พูดความในใจ
วันนี้นะคะ เมนูที่แนะนำเลยค่ะ ผัดไทยห่อไข่คือที่สุดเลยค่ะ อร่อยมาก นี่ค่ะ
จานนี้คือ80 บาทนะ
อืม
โอ้แบบมันใหญ่มากเยอะมากกิน 3วันยังไม่หมดเลยอ่ะ
มากเลยค่ะ
ดูกุ้งเขาตัวใหญ่เบ้งเลย
ไปเดินมาหลอกหลอนแล้วเนี่ยยกมาหลอกหลอน
ของมันเยอะมากคือ อยากลองชิมชามนี้
ขายดีเมนูขายดี
ปลากระเพราปลากระป๋อง
คือร้านอื่นขาย
ซุปเปอร์แบบเหนือ
ลอง
ยอดเลย
เลย
มีกลิ่นเครื่องเทศด้วยอ่ะ ร้านเขาอะออเดอร์มาอยู่ตลอดเวลาแล้วคือทุกคนผัดกันไม่หยุดเลยนะคะ คือกลิ่นของความอร่อยน่ะได้กลิ่นอยู่ตลอดเวลาเลยแหละขายดีมากคือผัดอยู่ตลอดเวลา เราก็จำอยู่ตลอดเวลาแต่ก็อร่อยมากแจ่ว อยากกินมากเขาบอกว่าอร่อยมากใครบอกว่าอะไรอร่อยนะต้องชิมนะ
อันนี้เปิดเลยใช่ไหม
คลิปนี้ขออภัยในความของกินเยอะนะคะ ถ้าใครดูตอนกลางคืนอาจจะหิวนะ อืม มื้อนี้เกดขอยกให้อันนี้ค่ะเป็น the best ได้ไหมอะเพราะว่าเกดอะชอบกินผักมาก แล้วก็แจ่วเขาอะอร่อยมากเลยค่ะเปรี้ยวๆเกดชอบกินเปรี้ยว the best ของเกดค่ะ the best ของคุณมินนี่คือจานไหนคะ
ผัดไทยห่อไข่เลยค่ะ คือที่สุดเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ เส้นนุ่มมากเลยค่ะ กดไลค์ให้เลยค่ะ เจ้เขาอยากให้เจ้ลองชิมน้ำจิ้มอันนี้มากเลยน้ำจิ้มจิ้มจุ่มอร่อยมากเลยอะลองชิมดู
อืม อุ้ยอร่อยมากเลยอะ
แซ่บมาก
ใช่แค่ชิมน้ำจิ้มก็อร่อยมากแล้วค่ะจิ้มจุ่มนะ แล้วก็ปกติไปรีวิวอาหารที่ไหนนะก็ไม่เคยคิดถึงแฟนเลย <laughs> แฟนเกดชอบกินจิ้มจุ่มมากแล้ววันนี้ก็อยากให้เขามันได้กินด้วยกันจังเลยอะมันอร่อยมากเลยอะ โอ้ เดือดแล้ว เลเล่มาช้านะเธอน่ะอยากกินอะไรไหนเล่าซิ
น่ากินหมดเลย
อันไหน
อันนี้ต้มยำก็น่ากินก๋วยเตี๋ยวนี้ก็น่ากิน
ต้มยำเหรอ ก๋วยเตี๋ยวนี้พี่ชินเขาจองแล้วแต่เขามาช้า
มาช้าก็อดนะคะ
อ้าวเหรอโอ้สงสารคนมาช้าเนาะลิลลี่อยาก่กิน
ใช คนมาช้าก็ต้องอดนะครับ คนมาก่อนก็ต้องได้ก่อน
โอเคมาก่อนได้ก่อนอ๋อพูดดีมาก คือว่าปลากระป๋องอะที่ขอเขาเอาไว้ว่าขอห่อกลับไปกินที่ห้องได้ไหมพร้อมข้าวเปล่าอะ อยากชิมนิดนึง อุ้ย
เอา
อืมอร่อยมาก สมแล้วที่อยากห่อกลับไปกินที่ห้องอะน้ำจิ้มจิ้มจุ่มอะอร่อยมากกินกับอะไรก็อร่อย
อร่อยมาก
น้ำจิ้มอันเนี้ยค่ะคือ
คือน้ำจิ้มอร่อยมากเลยค่ะ แต่เป็นน้ำจิ้มจิ้มจุ่มนะคะ แต่ว่าเราสามารถเติมกับอาหารทุกอย่างให้มีรสชาติเพิ่มได้เลยค่ะ
เธอคนนี้ค่ะเอาน้ำจิ้มเนี่ยไปกินกับทุกสิ่งอย่างบนโต๊ะหมดเลยค่ะคือว่าน้ำจิ้มอร่อยมากอะ
เป็นตัวชูโรงได้เลยค่ะ
คือว่าของกินเยอะมากเวลาเกดจะกินอะไรสักอย่างเกดก็จะขยับตัวเองไปเรื่อยๆ
ทุกคน
ตอนนี้ขยับมาถึงหม้อจิ้มจุ่มแล้วเด้อ
จิ้มจุ่มก็อร่อย เนี่ยน้ำซุปที่เนี่ยอร่อยมากเลยแซ่บถึงใจดีมากอ่ะ นี่ทุกคนกุ้งเขาตัวใหญ่มากเลยเนี่ย ดูดิตัวเบ้อเร่อเลยหมึกเขาก็ใช้ชิ้นใหญ่ๆเห็นไหมหมึกเขาดีดี อันน่าอร่อยอ่ะ
มานี่ก็จะ2 ชั่วโมงแล้วอะค่ะ ไม่ได้หยุดมือกันเลยอะ <laughs> ขายดีมากเลย ขออนุญาตกินผักนะคะ
อร่อยไหมเธอ
อร่อย
ตั้งแต่มาก็ยังไม่คุยกับใครเลยลิ้นเลียก้มหน้าก้มตาอย่างเดียวเลยอะ
ต้องกินค่ะขายของอร่อย
5 ทุ่มนี่ตลาดไม่มีแล้วนะ
หมดแล้ว ต้องรีบมานะครับ ขายดี
คิดว่าอันเนี้ยก็อร่อยเป็นน้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดกินกับผักอร่อยมากแต่ว่าก็นึกอยากจะไปแย่งน้ำจิ้มถ้วยนั้นของยายคนนั้นอะ ขอกินหน่อย ลิลลี่ลิลลี่ต้องชิมน้ำจิ้มถ้วยนี้นะ
อร่อยมาก
เพราะว่ายายคนนั้นอะ เอาไปกินกับทุกสิ่งอย่างเลย
โอ้โห
อร่อยจริงๆ
เอาลิลลี่เอากุ้งไป
ขอบคุณค่ะพี่เกดค่ะ
นี่ แบ่งกันนะ
พี่อ่ะก็เอาหัวกุ้งแต่หนูเอาตัวกุ้งนะคะ
โอเคยุติธรรมดีมากเอาไป
ใช่ครับ อร่อยนะโอ้เยอะมากพี่เกด พี่เกด ผัดกะเพราปลากระป๋องเนี้ยอร่อยมากเลยนะ
กับข้าวสวยร้อนๆเนาะ
ใช่
คุณหมอในฐานะที่คุณหมอมาช้าคุณหมอต้องรับผิดชอบ
ปนจะ ปนด้วยไอ้ลมนี่ด้วย
จิ้มจุ่มอ่ะอร่อยมากแล้วก็เนี่ยโคตรอร่อยเลยนะเนี่ย
มันไม่ไหวแล้ว
อืม
กินอะไรก็จะแบบเหมือนอร่อย
ช่วยบอกความรู้สึกหน่อย
เอาสิ
เอากินอันนี้เดอะเบสของเกดคุณหมอ น้ำจิ้มถ้วยเนี้ย
ชอบอันนี้มากกว่า
คุณเพื่อนน่ะชอบมากเลยอ่ะ
ใช่ชอบ
เขาบอกว่าอร่อยมากอ่ะเอาไปกินกับทุกสิ่งอย่างเลยอ่ะ
อร่อย จานละเท่าไหร่ครับพี่
ต้มยำ เอายัง เตี๋ยวต้มยำทะเล
น้ำจิ้มอร่อยหรืออะไรอร่อยอร่อยทุกอย่าง
บัวรวยอ่ะ
อร่อยนะคะ
กะเพราปลากระป๋อง อร่อยไหม ถ้าใครที่อยู่ปอยเปตนะคะหรือว่าใครที่มาเที่ยวปอยเปตอ่ะแนะนำให้มาร้านนี้นะ ของกินอ่ะถูกอร่อยได้เยอะสำหรับคลิปนี้เกดคงต้องขอจบแค่นี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ